มาติดตามการเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะมอบเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุลอบวางระเบิดสถานบริการน้ำมันนะคะเร่งฟื้นฟูช่วยเหลือแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจกับผู้ประกอบการค่ะ ที่บริษัท PTD Group 1441 ค่ะจำกัดปั๊มปตท.ท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายก้องสกุลจันทราชผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายโอลานบินสันปลัดจังหวัดยะลานายแพทย์สมัยบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.นายวิมุตติอำนักมณีนายอำเภอเมืองยะลาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะก็ร่วมลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากกรณีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดสถานบริการน้ำมันจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาให้แก่นายมะรอมลีสาแมงโดยได้รับความเสียหายด้านโครงสร้างอาคารมอบเงินจำนวน 3,593,808 บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเดินทางต่อไปยังบริษัทอัสรีบลูออยล์สถานีบริการน้ำมันปตท.บุเคคละตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลามอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับนางสาวโรวีนาฮะยีเจเตะ ความเสียหายด้านโครงสร้างอาคารและน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวนเงิน 3,794,354 บาท
ค่ะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะก็ได้กล่าวว่าจังหวัดได้ประเมินความเสียหายด้านโครงสร้างของปั๊มทั้ง 4 แห่งที่ได้รับความเสียหายเป็นวงเงินกว่า 11 ล้านบาทและได้รับความเสียหายน้ำมันอีกประมาณ 600,000 บาท รวมยอดจากการช่วยเหลือที่จ่ายไปแล้วกว่า 16 ล้านบาทส่วนที่เหลือค่ะเป็นเงินระบบและอุปกรณ์ขออภัยค่ะส่วนที่เหลือนะคะก็เป็นงานระบบและอุปกรณ์เฉพาะทางจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าขณะที่ผู้ประกอบการได้กล่าวขอบคุณทางจังหวัดยะลาและหน่วยงานภาครัฐที่ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วหากไม่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้จะประสบกับความเดือดร้อนอย่างมากค่ะ
ในครั้งแรกก็เป็นเรื่องของเรื่องรถต่างๆนะเรื่องรถเนี่ยคือยอดครั้งแรกเนี่ย ผมจำไม่ผิดก็ประมาณ4 ล้านกว่าบาทก็คือรถทั้งที่ปั๊มนี้กับที่นางตาแล้วก็ คนเนี่ยบาดเจ็บก็ 30,000 รายละหมื่นแล้วก็ วันนี้ ก็ ในเรื่องของโครงสร้างซึ่งในเรื่องของโครงสร้างทั้งหมดก็14แห่งวันนี้ก็ประมาณ11ล้านกว่าบาทไอ้นี่คือโครงสร้างแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวน้ำมันเนื่องจากปั๊มที่เนี่ยที่ผมยืนอยู่ช่วงเกิดระเบิดเขาแตกต่างจากปั๊มอื่นเขาวางที่ตัวรถน้ำมันถ่ายน้ำมันก็เราก็ พลังงานก็ประเมินแล้วก็ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็รวมแล้วตอนนี้จังหวัดจ่ายไปประมาณก็16 ล้านกว่าๆนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนื่องจากว่ามันเป็นระบบโครงสร้างของปั๊มเกี่ยวกับตัวจ่ายน้ำมันตัวเนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะจ่ายตัวนี้กับบางส่วนจะพยายามเร่งให้เสร็จหมดทุกอย่างก็ภายในอาทิตย์หน้าเราก็ต้องมีมาตรการในเชิงป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุครับซึ่งเราก็จะมาทบทวนว่าที่ผ่านมา อะไรที่เราต้องเพิ่มในมาตรการความเข้มแล้วก็มาถอดบทเรียนซึ่งผมเชื่ออย่างว่าตอนนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะพยายามเพิ่มมาตรการในการป้องกัน